เป็นกระแสมากเลยนะครับ มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากในกรณีที่ทาง ดี เอส ไอ นะครับ ออกหมายเรียกนะครับให้ไปเป็นพยานเรื่องของ Forex ทรี ดี ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไปให้การนะครับเป็นพยานไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคย ทำธุรกรรมอะไรบางอย่างหรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยโทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามีการโอนเงินนะครับระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับแล้วก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน ห้าหมื่น บาทเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปีสองพันสิบแปด นะครับมีหนึ่งยอดถ้วนนะครับโอนเข้ามาเมื่อห้าปีที่แล้วตอนแรกผมก็งงว่าคุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมเพราะเราไม่ได้รู้จักกันปรากฏว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพัน สิบแปดลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อห้าปีก่อนซึ่งมันนานมากๆนะครับมันนานมากแล้วตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลยผมก็เข้าไปดูนะครับรูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆนะครับมีการโพสต์ภาพของผมนะครับผ่านทาง Instagram นะครับเป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ นะครับเป็นโชว์รูมรถนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับใครอยากให้แชร์เพจหรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตามผมก็ก็รับอยู่แล้วเป็นเป็นเป็นจ็อบจ็อบไปนะครับก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า อาร์ เค เค นะครับในวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่าอ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับเป็นภาพเป็นภาพที่เขาแคปหน้าจอ ไอ จี มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพนี้ภาพ ภาพภาพ ไอ จี เขาอะที่มีแต่รถนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะฮะ ก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผม ผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา ดี เอ็ม มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ ห้าหมื่น บาทนะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็มิตรสหายของผมนะครับก็สบายใจได้นะครับ